อยากมีสุขภาพที่ดี อยากกินดีอยู่ดี อยากมีอากาศที่ดี ทุกความอยากจะเป็นจริงได้ แค่เราลงมือปลูก เพราะชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีต้นไม้อยู่ล้อมรอบ ปลูกแล้วแชร์ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่อนาคตที่เป็นจริง มาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกัน ปลูกที่ใจ เปลี่ยนเพื่อเมือง ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
อีกครั้งกับโอกาสการลงทุนในศูนย์กระจายสินค้าและโรงงานระดับพรีเมียม บนพื้นที่ยุทธศาสตร์ถนนบางนาตราดและแหลมฉบัง ในพื้นที่ EEC มั่นคงด้วยรายได้จากกลุ่มผู้เช่าชั้นนำกับกอง Trust WHART เพิ่มทุนครั้งที่ 5 เสนอขายผู้ถือหน่วยเดิมวันที่ 2-6 และ 9-12 พฤศจิกายน และบุคคลทั่วไปวันที่ 2-6 และ 9-13 พฤศจิกายนนี้ สอบถามรายละเอียดได้ที่ธนาคารกสิกรไทยคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุน
ปกป้องทุกสมรรถนะในการขับขี่ หล่อลื่นเครื่องยนต์ทุกขณะ ด้วยคุณภาพที่คิดค้นและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เวนลอย lubricant ระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
เจาะลึกข่าวเด่น วิเคราะห์เรื่องดัง พร้อมกรุยทางการค้า การลงทุน ตลาดอาเซียนและทั่วโลก ในแง่มุมที่คุณไม่รู้มาก่อน กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง อดุลโชตินิสากร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9:45 ถึง 10 โมงในรายการ Global ASEAN ทางมิติข่าว 90.5 Smart News
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว 90.5 ครับในเวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันจันทร์ที่ 19 ตุลาคม 2563 อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับ นับถอยหลังสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นครับท่านผู้ฟังก็จะถึงวันเลือกตั้งวันอังคารที่ 3 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับโดยตอนนี้ครับผู้สมัครทั้ง 2 คนก็คือโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนต่างฝ่ายต่างก็เร่งทำคะแนนนะครับโดยเฉพาะทรัมป์ครับที่ถ้าไปดูผลสำรวจความคิดเห็นล่าสุดของหลายๆสำนักเนี่ยนะฮะตกเป็นรองโจไบเดนมาอย่างต่อเนื่องครับอย่างล่าสุดนะผลเฉลี่ยโพลอยู่ที่ 42 ต่อ 51% ครับนั่นคือทรัมป์ได้ไปประมาณ 42% ไบเดนนะครับอยู่ที่ประมาณ 51% ทรัมป์ตามไบเดนอยู่ถึง 9 จุดด้วยกัน แต่ฝั่งไบเดนเองก็ไม่ได้ไว้วางใจนะครับมีการเดินสายลงพื้นที่หาเสียงต่อเนื่องเพราะพรรคเดโมแครตเขามีบทเรียนมาแล้วครับจากการเลือกตั้งเมื่อ 4 ปีก่อนที่ฮิลลารีคลินตันดูจะมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากเกินไปนะครับก็เลยไม่ค่อยได้เดินสายมากเท่าที่ควรโดยเฉพาะในรัฐที่สำคัญสำคัญสุดท้ายเมื่อ 4 ปีที่แล้วฮิลลารีก็แพ้ให้กับทรัมป์นะครับมาปีนี้ถึงแม้โพลจะออกมาเป็นที่น่าพอใจแต่ไบเดนไม่มีทางไว้วางใจครับถึงกับมีการสั่งบรรดาทีมงานในทีมหาเสียงเนี่ยนะครับบอกว่าให้ หาเสียงต่อไปแบบขมักเขม้นนะครับให้คิดซะว่าเหมือนกับเราเนี่ยกำลังตกเป็นรองอยู่อย่าไปมั่นอกมั่นใจว่าตัวเองจะชนะแบบแน่นอน 100% เนี่ยนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับท่านผู้ฟังจริงๆแล้วต้องมีการดีเบตนะครับรอบ2เกิดขึ้นเมื่อวันที่15ตุลาคมครับโดยการดีเบตนี้นะครับจะเกิดขึ้นแบบทาวน์ฮอลล์นั่นคือ ไม่ใช่การประชันวิสัยทัศน์กันแบบตรงไปตรงมา2คนระหว่างทรัมป์กับไบเดนโดยมีพิธีกรเป็นคนยิงคำถามเหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับแต่การดีเบตแบบทาวน์ฮอลล์เนี่ยเขาจะมีการเปิดโอกาสครับให้ผู้ชมซึ่งมาจากทุกขั้วการเมืองไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตไม่ว่าจะเป็นริพับลิกันรวมทั้งคนที่เป็นกลางคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ มีโอกาสถามคำถามครับแต่สุดท้าย การดีเบตครั้งที่2เมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกยกเลิกนะครับเพราะไบเดนเองตอนแรกประกาศเลยว่าจะไม่มีทางดีเบตกับทรัมป์ตราบใดที่ทรัมป์ยังไม่สามารถยืนยันให้สบายใจได้ว่าตัวเขาปลอดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วผู้จัดงานก็เลย เสนอนะครับให้การดีเบตเนี่ยเกิดขึ้นในแบบออนไลน์คือไม่ต้องมาสถานที่จริงต่างฝ่ายต่างก็ดีเบตกันแบบทางไกลแต่ทรัมป์ก็ไม่ยอมครับบอกว่าเหมือนกับ ดีเบตแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับการดีเบตต้องมาในสถานที่จริงต้องเห็นกันแบบต่อหน้าต่อตาตัวต่อตัวนะครับการดีเบตแบบออนไลน์สู้ไม่จัดยังจะดีสักกว่าสุดท้ายทรัมป์ก็เลยขอถอนตัวดีเบตก็เลยล่มนะฮะไม่เกิดขึ้นแต่กลายเป็นว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งทรัมป์และไบเดนต่างก็มีการจัดงานทาวน์ฮอลล์ของตัวเองครับตอบคำถามประชาชนด้วยกันทั้งคู่คือจัดเหมือนกับดีเบตนี่แหละแต่ต่างฝ่ายต่างจัดของตัวเองอยู่กันคนละที่จัดกันคนละเวทีออกอากาศกันคนละช่องแต่งานนี้ เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันนะครับคือทำมา อีเวนต์นี้นะครับทำมาเพื่อแย่งคนดูกันโดยเฉพาะผู้ชมก็เลย นึกออกไหมฮะ ออกอากาศในเวลาเดียวกันเวลาเท่ากันเป๊ะประมาณชั่วโมงครึ่งแต่ออกคนละช่องแล้วแต่ละช่องเนี่ยก็เป็นช่องแบบฟรีทีวีช่องที่มีคนดูเยอะด้วยกันทั้งคู่ผู้ชมก็เลยต้องเปิดสลับช่องกันเอานะฮะหรือว่าถ้าเป็นแฟนของคนใดคนหนึ่งก็เลือกช่องใดช่องหนึ่งไปเลย สุดท้ายครับผลที่ออกมาก็คือเรตติ้งทีวี รายการ ทาวน์ฮอลล์ของไบเดนเนี่ย ชนะรายการของทรัมป์แบบเหนือความคาดหมายนะครับตอนแรกเนี่ยหลายคนมองว่ายังไงคนส่วนใหญ่ก็ต้องดูรายการทาวน์ฮอลล์ของทรัมป์อยู่แล้วเพราะไบเดนเนี่ยพูดแบบค่อนข้างน่าเบื่อนะครับคนดู สามารถที่จะ คาดการณ์ได้อยู่แล้วนะครับว่าคำถามจะเป็นลักษณะไหนไบเดนจะตอบยังไงไม่เหมือนกับทรัมป์นะที่พูดจาแบบหวือหวาเราไม่มีทางรู้เลยว่าทรัมป์จะมีปฏิกิริยาจะมีคำตอบต่อประเด็นที่แบบเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆเนี่ยอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะชอบทรัมป์เราจะเกลียดทรัมป์เราต้องการที่จะจับผิดทรัมป์ก็ตาม คนส่วนใหญ่ก็น่าจะเปิดทีวีไปดูทรัมป์มากกว่าไบเดนแต่ก็ผิดคาดครับ ยอดเรตติ้งคนดูไบเดนนะครับที่ออกอากาศทางช่อง NBC มีคนดูด้วยกันทั้งสิ้น 15 ล้าน1แสนคนในขณะที่ อีเวนต์ของทรัมป์ครับมีคนดูทางช่อง NBC นะครับอยู่ที่ราวๆ13 ล้าน5แสนคนคือคนดูไบเดนเนี่ยมากกว่าทรัมป์ประมาณ1ล้าน5แสนคนด้วยกัน แล้วก็เอาผู้ชมนะครับ เอาตัวเลขผู้ชมของ2งานนี้มารวมกันก็จะอยู่ที่27ล้าน6แสนคน ถือว่าน้อยมากนะครับถ้าไปเทียบกับตัวเลขผู้ชมในการดีเบตครั้งแรกเมื่อวันที่29กันยายนคราวนั้นเนี่ยมีผู้ชม มากถึง73ล้าน1แสนคน ผู้ชม งานทาวน์ฮอลล์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเอาแบบ2อีเวนต์เอาคนดูมารวมกันเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่เปิดทีวีมาดูดีเบตครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าจนถึงตอนนี้ไม่ว่าทรัมป์จะทำอะไรก็ยังคงตกเป็นรองไบเดนตลอดแม้กระทั่งเรตติ้งทีวีด้วยเนี่ยนะครับดังนั้นครับในช่วง2สัปดาห์สุดท้ายก่อนเลือกตั้งนี้ทรัมป์ก็เลยหวังว่า มันจะต้องมีเรื่องใหญ่หรือว่าเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับไบเดนออกมาสักเรื่องนะฮะเพื่อที่ทรัมป์จะได้โหนกระแสเรื่องฉาวนี้โจมตีคะแนนนิยมของไบเดนเหมือนกับสมัยฮิลลารีคลินตันจำได้ไหมครับท่านผู้ฟังที่เธอนั้นเจอกับผลกระทบต่อคะแนนนิยมอย่างหนักจากเรื่องการสอบสวนการใช้อีเมลส่วนตัวตอนเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศที่ผอ. FBI ในตอนนั้นเนี่ยมีการเปิดการสอบสวนขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งแค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนเลือกตั้ง แล้วก็มีเรื่องของอีเมลนะครับอีเมลของฐานข้อมูลจากพรรคเดโมแครตที่ถูกแฮ็กนะครับแล้วก็ WikiLeaks มีการเอาเนื้อหาออกมาแฉ ขณะที่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐก็บอกเนี่ยนะครับว่าการแฮ็กอีเมลคราวนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นเมื่อ4ปีที่แล้ว ทาง วิกิลีกส์เนี่ยไม่ได้ทำคนเดียวนะครับทางรัสเซียเนี่ยมีส่วนในการเหมือนกับไปแฮ็กอีเมลมาแล้วก็เอามาปล่อยให้กับวิกิลีกส์เพื่อแฉอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญในการแทรกแซงการเลือกตั้งเพื่อช่วยให้ทรัมป์ชนะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะครับมาเลือกตั้งคราวนี้ครับในปี 2020 ปรากฏว่าเรื่องฉาวที่ทรัมป์เนี่ยหวังว่าจะช่วยกอบกู้คะแนนเสียงให้กับตัวเองก็หนีไม่พ้นเรื่องอีเมลลับอีเมลฉาวอีกแล้วครับแต่คราวนี้เป็นอีเมลลับที่ว่ากันว่า เป็นของลูกชายของโจไบเดนอีกทีหนึ่งครับ ลูกชายของโจไบเดนคนนี้นะครับเป็นลูกชายคนเล็กครับชื่อว่าฮันเตอร์ไบเดน ฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยชื่อนี้ท่านผู้ฟังอาจจะคุ้นๆนะครับเคยถูกทีมงานหาเสียงของทรัมป์พยายามขุดเอาเรื่องเก่าๆเกี่ยวกับโจไบเดนแล้วก็ลูกชายที่มีชื่อว่าฮันเตอร์มาโจมตีโจไบเดนแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปีที่แล้วด้วยการขุดเอาประเด็นที่บอกว่าฮันเตอร์เนี่ยนะครับครั้งหนึ่งเมื่อปี 2014 เคยนั่งเป็นบอร์ดบริหารของบริษัทที่มีชื่อว่าบูริสมา บริษัทนี้เป็นบริษัทก๊าซธรรมชาติบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของประเทศยูเครน แต่ฮันเตอร์ไบเดน มานั่งเป็นบอร์ดบริหารของบริษัทนี้ ตอนที่โจไบเดนผู้เป็นพ่อ ดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีอยู่พอดีแล้วโจไบเดนเองก็มีหน้าที่ในการรับผิดชอบดูแลเรื่องเกี่ยวกับนโยบายยูเครนด้วยนะครับทำให้เกิดคำถามว่า มีการใช้อิทธิพลของพ่อเพื่อให้ลูกชายได้นั่งในตำแหน่งบอร์ดบริหารของบริษัทยักษ์ใหญ่ของยูเครนหรือไม่ แล้วก็การตัดสินใจเชิงนโยบายของไบเดนเกี่ยวกับยูเครนเนี่ยนะครับจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะกรณีที่ทางทีมงานของทรัมป์นะฮะตัวทรัมป์เองแล้วก็สมาชิกพรรครีพับลิกันหลายคนเนี่ยพยายามจะหยิบเอาประเด็นนี้มาโจมตีไบเดนอย่างมากเลยก็คือตอนนั้นเองครับ ไบเดนพยายามกดดันให้ยูเครนเนี่ยมีการไล่ออกอัยการสูงสุดซึ่งตอนนั้นอัยการสูงสุดกำลังเปิดการสอบสวนบริษัทบูริสมาอยู่นะฮะซึ่งก็คือบริษัทที่ ลูกชายของโจไบเดนไปนั่งเป็นบอร์ดบริหารอยู่นั่นเองสุดท้ายนะครับอัยการสูงสุดคนนี้ก็ถูกให้ออกจากตำแหน่งไป นะครับแล้วก็ทำให้เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะ โจไบเดนทำแบบนี้เนี่ยเพื่อต้องการปกป้องลูกชายไม่ให้ถูกสอบสวนหรือไม่นะครับแต่สุดท้ายทางไบเดนเองก็ออกมาอธิบายนะครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของเขาอันนี้เป็นจุดยืนของรัฐบาลบารักโอบามาแล้วก็ไม่ใช่แค่สหรัฐหลายประเทศในทวีปยุโรปก็มีการร่วมกันกดดันให้อัยการสูงสุดคนนี้ออกจากตำแหน่งเช่นกันเนื่องจากมองว่าอัยการคนนี้ ไม่มีความจริงจังกับการปราบปรามคอร์รัปชันในประเทศมากพอนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาเหมารวมว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับไบเดนกับลูกชายนะครับจากนั้น ก็กลายเป็นเรื่องอื้อฉาวขึ้นมาอีกครับท่านผู้ฟังเมื่อมีการแฉว่าตัวของประธานาธิบดีทรัมป์ไปโทรศัพท์พูดคุยแล้วก็กดดันประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเนี่ยนะครับให้มีการเปิดการสอบสวนไบเดนเกี่ยวกับกรณีที่ผมได้เล่าไปเมื่อสักครู่ด้วยการขู่ครับ ขู่ระงับเงินช่วยเหลือทางทหารที่สหรัฐต้องให้กับยูเครน แล้วเรื่องนี้เองนะครับก็นำไปสู่การถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งเมื่อต้นปีนี้ถ้ายังจำกันได้นะครับโดยสภาล่างที่ เดโมแครตเนี่ยครองเสียงข้างมากก็คือสภาผู้แทนราษฎรสามารถยกมือลงมติถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งได้สำเร็จแต่พอไปถึงวุฒิสภาหรือว่าสภาสูงที่พรรครีพับลิกันครองเสียงข้างมากในที่สุดก็มีมตินะครับไม่ถอดถอนทรัมป์จากนั้นพอทรัมป์เนี่ยหลุดจากการถอดถอนได้แล้วปุ๊บ เรื่องเกี่ยวกับไบเดนเกี่ยวกับฮันเตอร์ไบเดนแล้วก็เกี่ยวกับยูเครนก็ดูจะเงียบๆไป จนกระทั่งมันกลับมาแล้วครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทางสำนักข่าวนิวยอร์กโพสต์นะครับซึ่งสำนักข่าวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามีจุดยืนทางการเมืองค่อนข้างเอียงไปทางฝั่งพรรครีพับลิกันแล้วก็นำเสนอข่าวในลักษณะที่เป็นมิตรกับทรัมป์หรือว่าช่วยเหลือทรัมป์อยู่บ่อยๆนะฮะทางนิวยอร์กโพสต์ก็ตีพิมพ์รายงานครับเมื่อวันพุธที่แล้วอ้างอิงเนื้อหา มาจากอีเมล เมื่อปี 2015 ก็คือเมื่อ 5 ปีที่แล้วครับที่ชายคนหนึ่งที่เป็นชาวยูเครนเนี่ยชื่อว่าวาดิม โพซาสกี้นะครับเป็นที่ปรึกษาของบอร์ดของบริษัทบูริสมานี่แหละ ส่งอีเมลถึงฮันเตอร์ไบเดนนะครับในอีเมลฉบับนี้ นายวาดิมเนี่ยได้กล่าวขอบคุณนายฮันเตอร์ไบเดนที่เชิญเขาไปยังกรุงวอชิงตันดีซี แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาได้ พบกับโจไบเดน แล้วก็ได้ใช้เวลาช่วงหนึ่งอยู่กับโจไบเดน นอกจากนี้ครับในรายงานข่าวเดียวกันยังมีการอ้างด้วยนะครับว่ามีอีเมลอีกฉบับที่ระบุว่าฮันเตอร์ไบเดนลูกชายของโจไบเดนเนี่ยนะครับได้รับเงินเป็นมูลค่าถึง10ล้านดอลลาร์ต่อปีมาจากมหาเศรษฐีพันล้านชาวจีนเพื่อเป็นค่าต่างตอบแทนที่ไป ชักชวนหรือว่าเชิญชวนนะครับให้บรรดานักลงทุนหรือว่ามหาเศรษฐีชาวจีนสามารถพบกับโจไบเดนได้นะครับเหมือนกับเป็นนายหน้านะฮะใครอยากเจอคุณพ่อใครอยากเจอโจไบเดนก็ต้องผ่านตัวเขาตัวฮันเตอร์ไปก่อนโดยการจ่ายค่านายหน้าอันนี้คือเหมือนกับจะสื่อประมาณนี้นะครับว่ามีการได้เงินเนี่ย10ล้านดอลลาร์ต่อปีจากบรรดามหาเศรษฐีชาวจีนด้วยนะครับโดยมีการยกตัวอย่างนะครับว่าเมื่อปี 2013 ตอนนั้นโจไบเดนยังเป็นรองประธานาธิบดีนะครับ ฮันเตอร์ลูกชายก็มีการขึ้นเครื่องบิน Air Force Two หรือว่าเครื่องบินประจำตำแหน่งของรองประธานาธิบดีเนี่ยเดินทางไปยัง กรุงปักกิ่งของจีน ด้วยกับคุณพ่อนะครับแล้วก็ไปเจอกับ หนึ่งในนักลงทุนนะครับนักการธนาคารที่มีชื่อว่าโจนาธานหลี่ครับปรากฏว่าหลังกลับจากทริปที่เมืองจีนมาได้12วัน ก็มีการอนุมัตินะครับโดยรัฐบาลจีนให้มีการตั้งเป็นกองทุน นะฮะที่มีชื่อว่า BHR Partners ขึ้นมา กองทุน BHR Partners นี้คนที่ดำรงตำแหน่ง CEO ก็คือนายโจนาธานหลี่นี่แหละครับแล้วก็ฮันเตอร์ ไบเดนเป็นหนึ่งในกรรมการบอร์ดของบริษัทดังกล่าวและมีการถือหุ้นอยู่ 10% ด้วย นอกจากนั้นเนี่ยนะครับในกองทุนเดียวกันนี้ก็มีบรรดาธนาคารยักษ์ใหญ่นะครับของทางรัฐบาลจีนรวมถึงของรัฐบาลท้องถิ่นจีนอีกจำนวนมากที่ถือหุ้นอยู่ในกองทุนนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามครับกลายเป็นว่ารายงานข่าวของ New York Post นี้กลับทำให้เกิดคำถามมากกว่าคำตอบนะครับคือเนื้อหาเองเนี่ยก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นสำคัญคือแล้วอีเมลแหล่งที่มาของข้อมูลที่เอามากล่าวอ้างนั้นเอามารายงานนั้นมีความน่าเชื่อถือขนาดไหน อีเมลนะครับมีความถูกต้องของแท้ 100% จริงหรือไม่ ทางสำนักข่าวนิวยอร์กโพสต์ก็อ้างแบบนี้นะครับบอกว่า ที่มาที่ไปเนี่ยนะครับของอีเมลลับนี้ที่เอามารายงานข่าว มาจาก Copy ครับ มาจากสำเนาไฟล์ต่างๆจำนวนมากใน Drive ซึ่งหนึ่งในไฟล์ก็คืออีเมลฉาวนี้ ได้รับมาจากชายที่มีชื่อว่ารูดี้จูเลียนีครับเขาเป็น ทนายความให้กับทรัมป์นะครับซึ่ง รูดี้จูเลียนีเนี่ยที่ผ่านมาก็พยายามที่จะผลักดันหลากหลายประเด็นนะฮะเกี่ยวกับยูเครนมาพอสมควรนะครับอย่างเช่นมีการกล่าวอ้างว่ายูเครนเนี่ยเป็นฝ่ายที่แทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐเมื่อปี 2016 ไม่ใช่รัสเซียเป็นยูเครนต่างหากนะครับแล้วก็มีการกล่าวหาว่า ฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยนะครับลูกชายของไบเดนอาจจะ พยายามสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองด้วยการขายโอกาสในการเข้าถึงคุณพ่ออย่างที่ผมได้บอกไปอย่างกรณีของ คนจีนอย่างที่นิวยอร์กโพสต์รายงานเนี่ยนะครับนอกจากนี้ ทางนิวยอร์กโพสต์ก็บอกด้วยนะครับว่า คืออีเมลเนี่ย มันมาจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งครับเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่มีคนเอาไปซ่อมนะฮะที่ร้านคอมพิวเตอร์ร้านหนึ่งในรัฐเดลาแวร์เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วซึ่งรัฐเดลาแวร์เนี่ยก็คือรัฐที่โจไบเดนกับครอบครัวอาศัยอยู่นะครับเจ้าของร้านเองไม่ได้พูดชัดเจนครับว่าคนที่เอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มาซ่อมเนี่ยคือตัวของฮันเตอร์ไบเดน ด้วยตัวเองเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับและพอเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับมาซ่อมปุ๊บเนี่ยก็ไม่เคยมีการมาจ่ายเงินค่าซ่อมหรือว่าไม่เคยมารับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กคืนไปแต่อย่างใดจากนั้นเจ้าของร้านซ่อมนี้ก็เลยเอาข้อมูลนะครับในโน้ตบุ๊กเนี่ยมาก๊อปปี้เอาไว้ อีกก้อนหนึ่งในอีก drive หนึ่งนะครับเพื่อที่เป็นการดึงข้อมูลมาก่อนที่จะซ่อมคอมนั่นเองตามกระบวนการปกตินะฮะแต่ปรากฏว่าเจ้าของร้านคอมเนี่ย ไปเปิดดูฮะแล้วก็เจอข้อมูลที่เหมือนกับน่าสนใจน่าตกใจก็เลยมีการติดต่อไปยังทีมกฎหมายของรูดี้จูเลียนีอีกทีหนึ่งแล้วจากนั้นจูเลียนีก็เลยเอาอีเมลนี้ ไปส่งต่อให้กับสำนักข่าวนิวยอร์กโพสต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนิวยอร์กโพสต์ก็เลยเอาอีเมลนี้มาตีพิมพ์เผยแพร่ทางหนังสือพิมพ์ของตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับนอกจากนี้อีกหนึ่งคนครับที่เป็นคนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเป็นคนแรกๆนะก็คือนายสตีฟแบนนอนครับอดีตหัวหน้าทีมหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะฮะซึ่งนายสตีฟแบนนอนเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับยืนยันว่าอีเมลเนี่ยเป็นของจริง 100% แน่นอนแล้วก็ไม่ได้เป็นการสมคบคิดนะฮะกับรัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งแต่อย่างใดนะครับอย่างไรก็ตามครับ ต่อให้อีเมลเหล่านี้เป็นของจริง 100% ก็ไม่ได้เป็นการยืนยันนะครับว่าไบเดน ใช้อำนาจของตัวเองใช้ตำแหน่งของตัวเองในฐานะรองประธานาธิบดีในการช่วยเหลือลูกชายนะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ย เนื้อหาของอีเมลไม่ได้มีการยืนยันแต่อย่างใดนะครับว่าโจไบเดนนะครับได้พบกับที่ปรึกษาของบริษัทบูริสมาที่เขียนอีเมลหาฮันเตอร์ไบเดนจริงๆไม่มีการยืนยันนะฮะว่าการพบกันเกิดขึ้นนอกจากนี้ทีมหาเสียงของโจไบเดนก็ยังออกแถลงการณ์นะครับยืนยันเลยว่าได้มีการตรวจสอบกำหนดการนะของไบเดนในสมัยนั้นแล้วก็คือเมื่อ5ปีที่แล้ว ไม่พบนะฮะ ไม่พบกำหนดการที่ไบเดนจะต้องเจอกับ บุคคลนะฮะคนที่กล่าวไปเมื่อช่วงต้นรายการแต่อย่างใดนะครับนั่นก็คือ นายวาดิมโพซาสกี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีการพบกับชายคนนี้แต่อย่างใด แต่ในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันทีมหาเสียงของไบเดนเนี่ยก็มีการยอมรับด้วยเหมือนกันนะครับว่า อาจจะเป็นไปได้ที่ไบเดนเนี่ย จะไปพบกับนายวาดิมคนนี้แบบไม่เป็นทางการคือไม่ได้มีการลงตารางกำหนดงานชัดเจนอาจจะเจอกันตามงานเลี้ยงเจอกันแบบ ชั่วครั้งชั่วคราวแป๊บเดียวนะครับไม่ได้มานั่งโต๊ะพูดคุยหารือกันแบบอย่างเป็นทางการขนาดนั้นอันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่อย่างน้อยรับรองนะครับว่าการเจอกันแบบเป็นกิจลักษณะไม่มีแน่ๆ 100% นะครับพอรายงานข่าวของ New York Post ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้บรรดาสื่อโซเชียลครับที่ตอนนี้เขากำลังระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะครับหลังจากได้บทเรียนในการเลือกตั้งคราวที่แล้วนะที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเหมือนกับตกเป็นเครื่องมือของรัสเซียในการปล่อยให้รัสเซียใช้แทรกแซงการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ ทั้ง Facebook ทั้ง Twitter ก็เลยมีมาตรการออกมาครับเกี่ยวกับบทความนี้อย่างเช่น Facebook Facebook มีการประกาศเลยนะครับว่าจะมีการปรับอัลกอริทึมนะครับเพื่อให้มีการแชร์บทความนี้น้อยลงนะฮะมีการกระจาย ให้มีบรรดาผู้ใช้ Facebook เนี่ยเห็นบทความนี้ผ่านตาน้อยลงจะได้ลดการแชร์ไปนะครับในขณะที่ Twitter เนี่ยอันนี้อาจจะออกมาตรการที่ดูจะหนักกว่านะครับนั่นคือแบนเลยครับแบนไม่ให้ผู้ใช้ Twitter แชร์ลิงก์ของบทความของ New York Post นี้ในทวีตหรือแม้กระทั่งใน Direct Message หรือว่าในข้อความที่มีการพูดคุยกันในกล่องข้อความเป็นการส่วนตัวก็ตามโดย Twitter อ้างนะครับว่าที่ต้องแบนเนี่ยก็เพราะว่าข้อมูลที่ New York Post ได้มาจากการแฮ็ก อีกทีนึงนะครับซึ่งละเมิดกับนโยบายของ Twitter ที่จะไม่เผยแพร่ต่อข้อมูลที่มาจากการแฮ็ก ไม่ได้รับการยินยอมจากเจ้าของข้อมูลเนี่ยนะครับซึ่งต่อมาทั้งประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะทั้งสมาชิกพรรครีพับลิกันก็โจมตีทั้ง Facebook ทั้ง Twitter กันใหญ่เนี่ยนะฮะว่าพวกสื่อโซเชียลพวกนี้ไม่แฟร์นะฮะเอาแต่เข้าข้างพรรคเดโมแครตไม่ยอมเข้าข้าง รีพับลิกันไม่ยอมเข้าข้างทรัมป์นะครับพอมีข้อมูลไม่ดีเกี่ยวกับไบเดนออกมาหน่อยก็ทำเป็นแบนทำเป็นบอกว่าละเมิดนโยบายตัวเองเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับหลังจาก Twitter ออกมาประกาศแบนได้แค่วัน2วันวันศุกร์ Twitter ก็กลับลำนะฮะเลิกบล็อกครับสามารถแชร์สามารถทวีตได้เป็นที่เรียบร้อยบอกว่าข้อมูลดังกล่าวถึงแม้จะเป็นข้อมูลส่วนตัวที่มีการแฮ็กมาก็ตามแต่ท้ายที่สุดข้อมูลนี้ ได้มีการเผยแพร่ในสื่อทั่วไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็ได้เห็นข้อมูลดังกล่าวแล้วเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่ความลับ เกี่ยวกับข้อมูลแฮ็กข้อมูลส่วนตัวอีกต่อไปก็เลยเปิดนะให้มีการทวีตมีการแชร์ข้อความแชร์บทความของ New York Post นี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองครับแน่นอนฮะอย่างที่บอกไปว่าทรัมป์เนี่ยพยายามจะหาเรื่องใหญ่มาโหนกระแสเพื่อโจมตีไบเดนอยู่แล้วพอมีรายงานของ New York Post ออกมาเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยรายงานนี้ก็เป็นข้อมูลที่มาจากที่ปรึกษาบ้างละมาจากทนายของทรัมป์อีกทีนี่แหละทรัมป์ก็เอาบทความดังกล่าวมาทวีตนะฮะหาเสียงโจมตีไบเดนแบบชุดใหญ่อย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับหนึ่งใน Twitter ของทรัมป์เนี่ยก็บอกว่าโจไบเดนเป็นนักการเมืองที่ฉ้อฉลทุจริตนะทุกคนรู้ดีนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคุณมีหลักฐานแล้วนะครับเป็นหลักฐานที่แบบโอ้โหเป็นเรื่องอื้อฉาวทางการเมือง ครั้งยิ่งใหญ่นะครับในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะฮะกลายเป็นว่าตอนนี้ครับมีรายงานออกมาจากหลายสำนักข่าวเลยนะฮะบอกว่าทาง FBI แล้วก็หลากหลายหน่วยงานนะของทางการสหรัฐกำลังเปิดการสอบสวนครับว่าอีเมลที่เป็นต้นตอของบทความของ New York Post เนี่ย นะครับมาจากไหนกันแน่มีความเกี่ยวข้องกับการความพยายามในการแทรกแซงการเลือกตั้งของทางประเทศรัสเซียหรือไม่อย่างไรนะครับก็ เอาละฮะสุดท้ายรัสเซียก็หนีไม่พ้นนะฮะถูกโยงมาเกี่ยวข้องกับทีมหาเสียงของทรัมป์อีกจนได้นะครับในขณะที่ทรัมป์เองนะฮะตอนนี้กำลังโหนกระแสเรื่องของอีเมลลับเกี่ยวกับลูกชายของโจไบเดนพยายามจะสื่อให้เห็นว่าไบเดนเองก็ไม่ได้เป็นนักการเมืองที่ มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องสักเท่าไหร่นะครับมีผลประโยชน์ทับซ้อนนะฮะลูกชายเองก็เอาชื่อเสียงของพ่อมาหากินอย่าลืมนะครับท่านผู้ฟังว่าทรัมป์เอง ก็ถูกกล่าวหาในลักษณะนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องของการให้ลูกตัวเองเนี่ยนะฮะมามีตำแหน่งในทำเนียบขาวให้ลูกของตัวเองเนี่ยนะครับยังคงบริหารกิจการของครอบครัวของ Trump Organization นะไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทเอ่ยโรงแรมเอ่ยสนามกอล์ฟเอ่ยตั้งอยู่ในสหรัฐตั้งอยู่ในทั่วโลก มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่นะครับเพราะมีรายงานข่าวต่อเนื่องว่าบรรดานักการเมืองเอ่ยนะฮะแขกเรือจากต่างประเทศที่เวลามาเยือนสหรัฐเนี่ยหลายคนเลือกพักตามโรงแรมตามรีสอร์ทที่ทรัมป์เป็นเจ้าของเพื่อต้องการเอาใจทรัมป์ก็จะเห็นได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐทั้งทรัมป์ทั้งไบเดนต่างก็งัดเอาทุกกลเม็ดมาต่อสู้โจมตีกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายไปจนถึงเรื่องส่วนตัวเรื่องแบบนะฮะอื้อฉาวเรื่องสกปรกอะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้เอามาโจมตีกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นจับตาใกล้ชิดกับการเมืองสหรัฐต่อจากนี้ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับจับตานะฮะในสัปดาห์นี้โดยเฉพาะการดีเบตครั้งสุดท้ายกับการประชันวิสัยทัศน์ครั้งที่2ระหว่างทรัมป์กับไบเดนนะครับวันที่22ตุลาคมครับก็คือค่ำคืนของวันพฤหัสบดีนี้ตามเวลาในสหรัฐนะครับหรือว่าเช้าวันศุกร์ตามเวลาในบ้านเราล่าสุดประกาศออกมาแล้วนะครับสำหรับ6หัวข้อที่จะมีการดีเบตกันนะครับนั่นคือ1คือเรื่องการต่อสู้นะฮะกับโควิด -19 2 คือเรื่องอเมริกันนะฮะครอบครัวชาวอเมริกัน3ก็คือเรื่องของเชื้อชาตินะฮะ4คือเรื่องของ โลกร้อนนะฮะ5คือเรื่องของความมั่นคงของชาติแล้วก็6ก็คือภาวะผู้นำการดีเบตก็เหมือนกับครั้งแรกนะฮะนั่นคือจะว่ากันไปทีละหัวข้อใช้เวลาประมาณ15นาทีเริ่มจากให้ผู้ท้าชิงทั้งสองคนมีเวลาตอบคนละ2นาทีจากนั้นก็จะมีการถามตอบให้ถกกันต่อไปเรื่อยๆแต่ก็ต้องดูเหมือนกันว่าการดีเบตคราวนี้จะซ้ำรอยกับรอบที่แล้วหรือเปล่าเนี่ยนะฮะที่เรียกว่าฟังแทบไม่รู้เรื่องนะเพราะต่างฝ่ายต่างก็พูดแทรกกันแทบจะตลอดเวลานะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังเช้านี้ผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สาระน่ารู้